เรื่อยเนาะ
พี่
เว้าเรื่อยแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นน้ำตาซึมน้ำลูกหรือบ่
อ่าเปิดภาพมาก็อยู่ทั้งพี่เด้อบัดนี้เนาะกำลังกาเกมกันบัดนี้
ไม่ใช่ยังไง
ยังไงมันตุ้ยให้ยังมาเตรียมเครื่องมาลุงเนาะพี่ทั้ง
ป้ามาจับคำแบบพุด
เออ
ลุงชิดพี่น้องก็สบายดีลุงชิดเด้อ
โอ้ โอ้ยสบายด
สบายดีป้า
ี
ชิดแมว
แมว
ชิด
ชิด
สบายด
ของแมว
ชิดขอีงแมวเนาะ
ชิดของแมว
ชื่อช่องเมื่อเมื่อในอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ YouTube เพิ่นเนาะกำลังตั้งเด้อทางลุงก็ไปส่งมานี่พี่น้องเอ้ยสบายดี
มื้อนี้มาส่งเพิ่น โอ้สบายด
ี
เนาะ
เด้อ
ผู้เมาเมาอยู่บ่ได้จักหยังได้ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
เมื่อเมา บ่
นุ่มเข้าปากแม่นเม็ดนะเนาะไปไปไป
ไปไปขายของอยู่เพื่อน
เออก็
อ่า
ป้าเฮาเนาะลุงเนาะ
เด้อไปเด้อ ก็เด้อเด้อ
เลย
เลยไปไป
คนเขาหล่อเนาะ
เลยไป
จางคนเขารอ
เลย
สามคนเขาหล่อ
เลย
อ่าชายสองหญิงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะสามคนมีหลายคนอยู่คนถามเขามาว่าโอ้ยเอ่อครอบครัวว่าจันน้องพี่น้องเลย
เลย เลย อ่าภาษาสีน้องนี่น้องนิ้วผู้ชาย
โอ้
คารถบ่
ให้แล้วทั้งนั้น
ให้ละ
จังให้ค่ารถหรือว่าสิให้อันน้ำตาไหล
เนาะทุกอย่างให้เรานี่
เออ
อ่านี่มีค่ารถ
นี่ นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปเนาะขึ้นรถพี่น้องเอ้ยเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อน้ำตามันแบบน้ำตาจะน้ำตาด้วยความดีใจบ่
โดย
ดีใจคิดฮอด
สิฮอด
อืม
โดนโดนได้มาหาเนอะ
เป็นยังไง เออ
เลย
ไม่ก็จะ พอใจแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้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  โอ้ ถอยจากกันบาดดิ วู้ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
แม่นเฮ็ดแบบนั้นน่ะมันมันง่ายเฮา
เลย
บ่ต้องยุ่งยากแบบ อันต้นน่ะนะเอาง่ายๆซะ
แม่น แม่นมันง่ายสุดพี่น้องเนาะ
คำว่าสิเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเสียงชัดเจนใหม่ก็ได้พี่น้อง
เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยกะเอาไว้พวกซื้อ
เออ
หยังได้ต่างๆเนาะทำบุญทำบุญทาน
แม่นต้นก็ยัง ยังหลายอยู่เพราะว่า
เรื่อยเนาะ
พี่
เว้าเรื่อยแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นน้ำตาซึมน้ำลูกหรือบ่
อ่าเปิดภาพมาก็อยู่ทั้งพี่เด้อบัดนี้เนาะกำลังกาเกมกันบัดนี้
ไม่ใช่ยังไง
ยังไงมันตุ้ยให้ยังนะ
อืมไม่ให้ดอกดอก
น้ำตาออกซื่อๆบ่
อืมน้ำตาเอาไปจื้อ
เมื่อ นั่นเรียกมาดิดน้ำไม่อีก
อ๋อ
อืม
โดย
อืม
นี่ก็ทำปุดๆได้กินไง ป้ามาหมายทำปุดๆอืม
ว่าบ่ ทำบุญบุญบ่
อ่า
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อื
เลย
แบบว่ามาพบพ่อกันนะกะกลับเมื่อที่เก้าโดยแล้วก็มาหาที่เก้าเลย
ม แต่เมื่อเก้าหาเงินหน้าคำ
ให้ยัง
เลย
เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยอยู่
เนาะ
ที่มาอยู่มาดิดน้ำอีกอยู่
ไกลกัน โดย
อืม
ถามบ่อันนี้ก็เจียตาแดงแน่นี่
นั่งในเราก็ถูกไว้
อืม ว่ากันเด้อ
โดย
เลยเลย
โดย
มึงก็บ้านเด้อทำเด้อ
แล้วมาหาวินใหม่เด้
เลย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 
อสะดวก
อืม
คิดฮอดลานแล้วทางลุงก็ได้ผมเมื่อจะมาจักจังหวะ
เนาะว่าอยากเมื่อซ้ำจัก
บ่อยากเมื่อใจเลย
โอ้ยตุ้ยกันน้ำตาไหลซึกๆระบาดนี่เนาะ
อืม
อ่า
ฮะบ่เป็นหยังน้ำตา
เออ เออ
ไปไปเมื่อเด้อบัดนี้
เป็นน้ำตาแห่งความดีใจนะแม่ตุ้ยเนาะ
ถ้าเราไม่ตุ้ยแล้วมีแต่เบนี่นอกลาวนั่นเนาะนะ
น้ำตาแห่งความดีใจพี่น้องเอ้ยลูกเยี่ยมมายามแล้วก็
เออความดีใจ ความดีใจค่ะ
บ่เป็น
อ่า
เออ
หยังเนาะมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมใหม่
บอกเป็นหยังเออ
มาในมาเยี่ยมใหม่
อืมบุญเลย
มื้อหน้ามื้อในเอาหลานน้อยมานำ
โดยมาบรรณาพอดีแล้ววินเนอร์แลนด์แหละบัดนี้
คำ มาแล้วก็ขอคำโทรมาหาแม่ย่า
อืม
โดย <laughs> ให้แล้วบัดนี้
จับเพิ่นนึงๆนี่หาย
อืม ป้ามาจับคำแบบพุด
มาเตรียมเครื่องมาลุงเนาะเอ๊ะทางลุงชิดพี่น้องก็สบายดีลุงชิดเด้อ
อ่า โอ้ โอ้ยสบายด
สบายดีป้า
ี
ชิดแมว
แมว
ชิด
สบาย
ชิดชิดของ
ของแมว
ดี
แมวเนาะ
ชิดของแมว
ชื่อช่องเมื่อเมื่อในอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ YouTube เพิ่นเนาะกำลังตั้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ชิดของแมวอยู่ทาง
ชิดของแมวอ่ะ
แมว
อ่าชิดของแมวอยู่ทางภาคใต้เนาะ
โอ้ย
อยู่ทางอ่าปากเซ่พี่น้องเอ้ย
เลย
นี่กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ อืมเดี๋ยว
มาส่งเพิ่นมื้อนี้มาส่งเพิ่น
เดี๋ยวทางลุงก็ไปส่งมานี่พี่น้องเอ้ยสบายดี
โอ้สบายด
ี
เนาะ
เลย
ถูกเมาเมาอยู่บ่ได้จักหยังได้ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
เมาเมา บ่
นุ่มเข้าปากแม่นเม็ดนะเนาะ ว่าหาม
อืมนี่นี่นี่ก็คือ
เอ้
อยากนอนแล้วอันนี้นะลูกจี้จะ
โดยโดย
ไปไป
เมื่อป้า
ของเนาะ
ไปลุงอยู่ช่วยไหม
ไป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 
ไปไปขายของอยู่เพื่อน
ไป
อ่ะ
ป้าเนาะลูกเนาะ
เด้อไปเด้อ ลุงกันเด้อเด้อ
โดย
เลยไปไปมึง
โดยไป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 
เด้อเด้อไป
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะโชคดี
ไปโชคดีโชคดี
ไหน
โชคดี
เนาะ
เนาะเด้อทางใหญ่เพิ่
โดยอ่ะ
วัฒนีบ่
นมาส่งพี่น้อง
มาเด้อ
เข้าของ
เด้อ
บ่ถึงแล้ว
โดยค่ะ
โดยทางป่ากับไปนั่งเลย
ทางป้ากับลุงก็บ่อยากเมื่อนะกินฮอดลาน
กินหอดแล้ว กินหอดแล้ว
โดย <laughs> ไปซะพี่น้องเลยเนาะ
เมื่อเด้อแม่เด้อน้ำไหม
โดยโดย
อ่า
จ้ะเนาะพี่น้อง
ไปเมื่ออยู่ดีไม่แห้งดูเลย
โดยผู้ให้ละบาดนี้ เอามาเมื่อให้โลดน้องเป็นวิน
ไปไปเนาะเดินทางปลอดภัย
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะกราบทักทายสบายดีเด้อตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กกำลัง อ่าส่งลุง ชิดเนาะลุงจันทร์ไปส่งอยู่หลักสามสิบห้าพี่น้องคือส่งขึ้นรถโดยสารเนาะ อ่ารถสายทางพี่น้องเอ้ย อ่าทางลาวใต้เนาะ
บ่จันก็ได้พี่น้องไอ้มี
โดย
สามคนเขาหล่อเนาะ
จ้างคนเขารอ
โดย
สามคนเขาหล่อ
โดย
อ่าชายสองหญิงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะสามคนมีหลายคนอยู่คนถามเขามาว่าโอ้ยเอ่อครอบครัวว่าจันน้องพี่น้องจักคนว่าซั่นเนาะมีซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดย
โอ้ย
เอ่อคือค่ายกันอยู่บ่เนาะน้องหญิงน้องชาย
คืออยู่เนาะ
ไปคนละทางอยู่ในนึงเนาะ
โอ้ย
โอ้ลุงจันทร์กับลุงชิดปั้นแฝดได้พี่น้องเลยเนาะ
บ่
คือเลยได้พี่น้องเลยอ่า
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็พันเตี้ยในนิดนึงเนาะ
เลยเนี่ยเมย์
มาถามข้อเดียว
แม่
แต่ละคนก็ได้เห็นตัวจริง ที่อะไรว่าสันพี่น้องเอ้ยเนาะเอฟ
โดย
ซี ฝั่งไทยมาหลายคนอยู่ช่วงว่าเอ้าเห็นในรูปคือทรงสีสูงใหญ่ว่าสันเนาะแค่ อ่าร้อยหก ร้อยหกสิบร้อยหกสิบแปดพี่น้องเอ้ยเนาะสูงเนาะ
โดย <laughs>
เลย
อ่า ภาษาสีน้องนี่น้องนิ้วเพิ่นสิให้
โอ้
ค่ารถบ่
ให้แล้วทั้งนั้น
ให้ละ
จังให้ค่ารถหรือว่าสิให้อันน้ำตาไหล
เนาะทุกอย่างให้เรานี่
เอ้
อ่า
เออ
ย
นี่นี่ค่ารถ
นี่
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เลยน้องก็ไม่ยังให้นะ
เลย
เออ
เออ
โดย
บัดอ้ายลงไปพุ่นอ้ายสิขอเจ้าคืนไหน
เฮ้ย
เลยเลย
โดย
อะไร
เออไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อนะ
โดย
เลยพี่น้องเลย ไปแต่เนาะขึ้นรถพี่น้องเลยเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อหากล้องเพิ่นก่อน
โดยโดยเดินทางปลอดภัยเด้อไปไปพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะ
เมื่อเด้อเด้อเด้อ
อ่าโดยอยู่ดีมีแห้ง
โดย
ไปพี่น้องเลยสบายดีเด้
อ่าสบายดีเด้อบัดสุขุสุคนเดินทางปลอดภัย
อเนาะ
โดย ยังไหมน้องนิ้ว ให้ยังไง ฮะ น้ำตามันแบบน้ำตาจะน้ำตาด้วยความดีใจบ่
โดย
ดีใจคิดฮอด
สิฮอด
อืม
โดนโดนได้มาหานะ
เป็นยัง เออ
เลย
มาก็จะ พอใจแล้ว โดยโดยอ่ะ เจ็ดหูมตาคนกะมันหนามันในมามาเยี่ยมยามไหม
โดย
อืม
เพราะว่าโดนโดนอ้ายสิได้มาหาพี่น้องเอ้ย
เลย
แม่น้องนิวกะมันจากกันก็มีน้ำตาจิแหละ
อืม เลย <laughs> เอาเป็นยังเพิ่นไปหาเงินหาคำเนาะ ให้มันหนามันในก็มาเยี่ยมยามใหม่เพิ่นกำลังจิ อ่าเพิ่นกะพี่น้องเอ้ยกะลูกศิษย์กะกำลังเนาะ อ่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวคือซุมเฮานี่แหละเนาะเพิ่นกะ อ่าเวียกงานก็ยังบ่มั่นคงเนาะ อ่าไปหาให้เวียกงานอยู่ไทยกับไปมาไปมาอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยกะ
โดย
กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
ฮะ
โดย
ลืมหยังโทรศัพท์
อืมไปซะเนาะแม่น้องนิวเนาะ
เอาเพิ่นเด้อ โดย
โดย
ไปไปเนาะ
โดย
ทางลุงจันทร์เมื่อส่งไปแล้วไง
<laughs> โดย ไปพี่น้องเอ้ยบ่วนกะ เนาะมาส่งลุงแล้วก็ทางลุงจันทร์ อ่าลุงจันทร์ไปส่งลุงซิดเนาะป้าแมวเมื่อปากเซ่พี่น้องเอ้ยอ่าส่วนมาบุญกะ ตอนนี้สิไปเฮือนทางเบาเสียงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไป อ่ามอบเงิน จากแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้มาบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เพื่ออ่าเพิ่นอยากทำบุญ อ่านำเบาเสียงเนาะ เพราะว่าเบาเบาเสียงเพิ่นเฮ็ดสังฆทานบุญเฮือน พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าเป็นแนวใดแน่พี่น้องเอ้ยกับทางเฮือนเบาเสียงเนาะพี่น้องเนาะตอนกะทางบุญกะมาส่งน้องเพิ่นอ่า อ่าคือว่าลุงซิดก็เป็นรุ่นน้องอยู่พี่น้องเนาะก็เฮาก็แนะนำเป็นน้องเคยเฮาต้องเอิ้นลุงเนาะ โดย <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะล่มแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเสียงอาจสิบ่ได้ยินแน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาวันนี้ก็ อยู่เฮือนทั้งเบาเชียงอะเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุขคน มาฮอดมาเทิงละบาดนี้เนาะอ่า <laughs> อาวุธกับบ่มีไม้กันสั่นซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยืมเอามาเนาะ อ่า ยืมมาโดยทางเบาเชียงบ่มีกันได้อเบาเชียงกันเนาะ ไอ้ พี่น้องเอ้ย น้องสั้นเมื่อกี้แม่น้องนิ้วยืม <laughs> เด้อเด้อเด้อ อยู่เพื่อนเพื่อนกับแคมทางนะพี่น้องนะรถกำลังไล่ อ่ากันเนาะ โอ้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  โอ้ยตกคลองเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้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  โอ้ ถอยสกันบาดดิ วู้ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น โอ้แตกไปแล้วบาดดิ มันเบรกบ่ได้เลย <laughs> เจ็บบ่นะ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาดนี่บาดนี่ เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วฮะ ทำกัน ทางโค้งพอดี เจ็บหลายบ่ แต่ว่าของผู้นั้นก็เอาน้ำขึ้นเทิงมันขึ้นบ่ได้มันหนักพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่นี้ทางนี้สิลงมามันเบรกบ่ได้บ่นี้รถไถเนาะ ประกันต้องลงค่อยบ่นี้ท่านก็ถอยมา โอ้โธ่ อืมอยู่หน้าเฮือนบ่เชียงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ฮู้ ประสานงานกันตามตั้ม รถจักรกับรถอันนี้ โอ้ เจ็บเติบมาจักฮะ สักหวานสักยาเด้อ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย มันหนักเนาะมันเบรกกูอยู่แล้ว เบรก แหม่มันมันบื้นบ่ขึ้นรถลาบัดนี้เนาะ <laughs> ไปหาสักหวานสักยาเด้อ พี่น้องเอ้ยโอ้ย เอาเอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากำลัง มาแต่เฮือนบ่เชียงพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเมื่อเนาะเพียงแต่เฮาระมัดระวังเอาเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นก็ เอาเรือซานขึ้นไปหาทางบ่เชียงก่อนพี่น้องเฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย ไปไปไป อ๋อโธ่ ก่อนอื่นนี่พี่น้องเนาะวุ้นก็ยังบ่เคยเข้ามาเฮือนเรา อ่าในเฮือนจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนไกลกันอยู่แต่ว่าอ่ายังบ่ได้เข้ามาหาเฮือนเพิ่นฮอดเฮือนเพิ่นจักเทื่อป๊าโธ่ เนาะจังเฮ็ดหยังอยู่เด้อยู่กันอยู่บ่คือสมอยสิมีอยู่เนาะ เอ้า อยู่บ่ซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอแนมหาคือสมอยสิมีอยู่คือว่า อ่าเฮ็ดงานอยู่เฮือนเนาะ
เงียบเหงาเลยดิ
คือเงียบคือเหงาแท้ว่ะ
เนี่ยเล่นเนาะกำลังเริ่มอยู่ได้เลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มบ่ อืม
สบายดีเลยพี่น้องเด้
สบายดีทางบ่เชียง
ออยู่ดีไม่แห้งกัน เอาบุญน้ำกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ
โดย
กำลังกะเกียมพี่น้อง
อืม
อ่ามุ่งทั้งพระหรือว่าทั้งยาคูเนาะ
โดย
อ่าพร้อมด้วยทั้งสามเณร จวนนะพี่น้องมอง
อืมจักจัก
จัด
จักองค์ก็
อ่าเก้า
เก้าเนาะ
เก้ารูป
เก้ารูปเก้าองค์พี่น้องเอ้ย
เก้าองค์
อืม ป้าอันนี้ก็ซื้อมาใหม่เบิดเลยบ่นี่
แม่นอันนี้ก็
อ่าบนห้องนั่งเนาะ
อันห้องนั่งนี่คือว่าอันห้องก็คล้ายๆแบบเป็นห้องอาสนะนั่นแหละ
อาสนะเนาะ
อาสนะปูทั้งพระภิกษุสงฆ์
โดย
เพราะว่าอยู่บ้านบ่เชียงนี่ส่วนหลายนี่เพิ่นมีแต่เอา เอาเสื้อ
โดย
คือเห็นทั่วไปเอาเสื้อแต่มัน
อืม
แบบว่ามันปูยากก็ลงตรงตัวนะพี่น้อยแบบมาพับมายากบ่เชียงก็เลยอ่า
โดย
ไปไปซื้อมาเนาะไปบูชามาแหละพี่น้อย
อืม
ผืนละหนึ่งแสนกีบ
โอ้
หนึ่งแสนกีบก็พอดี ซื้อมาแล้วก็สิจบจากนั้นก็แม่นถวายทั้งวัดเลย
เนาะ ถวายทางวัดเลย
ทั้งวัดเลยนะพี่น้อยก็เบิด
อืม
เบิดทั้งมวลนี่สิบสิบผืน
อืมกำลัง
ก็สิ
เนาะ
ปูอันนี้เป็นปูได้แต่พระได้จัวนั่งบ่ได้ได้
จัวนั่งบ่ได้เนาะ
เพราะว่าจัวแค่สินสิบอันนี้เป็นสองร้อยขึ้นไปสองร้อยยี่สิบกว่าขึ้นไปจึง
อื ม
คล้ายๆว่าอาสนะนี่เกี่ยวกับ อ่าพระ
โดยโดย
อ่าทางจวนที่นั่งได้แต่ เป็นฉากธรรมดา
เป็นศาสตร์ธรรมดาเนาะ อืมโดยโดยอันนี้คือหลักการคือว่าเชียงมันก็เคยบวชมาก่อนนะพี่น้องเนาะ
แม่นอันนี้บ่เช่นแบบว่าเอาเอาศึกษาในการที่เคยเรียนมาได้
ศึกษาในอ่าพระธรรมเนาะที่ว่าคือ
ในในพระธรรมแบบว่าในการจัดแจงที่นี่บ่ได้แม่นแบบว่าเฮ็ดมั่วได้พี่น้อยอันนี้บ่เช่นเพราะว่าเคยบวชมาเนี่ยเคยศึกษามาแหละ
โดย โดย
จะเอาที่ถนัดที่เจ้าของเคยอ่าผ่านประสบการณ์มา
โดย
เนาะ
อืม
แต่ว่าจะยังมากนั่นแหละพี่น้อย
โดย โดยคือบ่เชียงเฮ็ดนี่ทุกปีบ่
แม่นปีที่แล้วนี่ก็เฮ็ดคือกันปีหลังปีใหม่
อืมโดย
ปีใหม่ปีที่แล้วนี่เจ็ดเจ็ดองค์ ปีนี้เพิ่มเพิ่นว่าเพิ่มสองเป็นเก้า
อืม อืมโดยโดยโดย <laughs> หากันแล้วแต่แต่ละปีเนาะเราก็เบิ่งตัวจริงเอาเนาะทำกับเสียงเนาะเบิ่งว่า
แม่
ทางด้านครอบครัวเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เฮ็ดน้ำรักก็คือเฮา อ่าบ่ได้มีบะมีหยังดอกพี่น้องเฮ็ดบุญในเฮือนในครอบในครัวอ่าให้เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าเดินทางก็
โดย อยู่
ปลอดภัยนี่แหละเนาะ
อยู่เย็นเป็นสุขในเรือนในชานเนาะ
โดย
อืม
อ่าพอดีก็ ผู้เสียงแจ้งทางผู้ใหญ่เนาะทางทาง เอฟ ซี เฮาแหละไปกว่านั้นก็พอดีก็มีทางเมจดีอยู่ทางต่างประเทศอยู่เนาะเพิ่นก็ได้
อืม
อ่าฝากร่วมทำบุญกับอ่าขึ้นบ้านใหม่ของทางผู้เสียงบ่แม่นบ้านใหม่พี่น้องทำบุญ
โดย ทำบุญเนาะทำบุญเรือน
อ่าทำบุญบ้านทำบุญเฮือน
โดย
อ่าเนาะผู้เสียงกลับไปซื้อกับข้าวกับน้ำพี่น้องมาเมื่อเช้าไปตั้งแต่หกโมงพุ่น
อืม ข้อยเห็นอยู่เนาะ
ไป
ข้อยตื่นนอนมาเอ้าคือไปเช้าแท้เด้ว่ะเนาะตั้งแต่หกโมงพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า ญาติบ่ทันเด้บ่บุญ
แม่นแล้ว
บุกไปตลาดเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดอยู่
แม่นว่ะอ๋อปกติออกกับสวยเนาะบ่เคยออกเช้าพี่น้องเอ้ย
แม่น ตัวนี้เฮาสิออกเช้าเด้
อ่า
อันก็เลยแบบว่านี่แหละจักหน่อย
โดย อืม มีนมมีน้ำเนาะจัดสรรเองเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จัดจัดสรรจังได๋เนาะ
อ่าเพิ่นมาจากโมงซั่นบ่เสีย
อ่าเพิ่นว่าประมาณสิบโมงนะบ่เฮิงเพราะว่ามันอยู่อยู่บ้านโคกประวายเพิ่นก็มีงานคือกัน
อืม
แบบว่ามันควบกันเด้แต่ว่าสิมาเฮือนบ่เชียงก่อน
อ๋อ โดย แล้วจากเฮือนเจ้าจังไปพุ่นเนาะทางผ่านพอดีพี่น้องเอ้ย
ไปพุ่นแม่นไปไปพุ่นพอดีเลย
ว้าข่อยมาเมื่อกี้นี่
เฮ้อ
ดังตั้มรถหน้าเฮือนเจ้าข่อยนี้ว่าหัวจะมุน
เอามาเยอะนะ
ข่อยว่าหัวจะแตกกำแพงจะแตกบ่แม่นซับ รถไถกับรถ ซาเล้งบวกกันเมื่อกี้นี่
เอาทางว่าแท้ใช่
ไปแล้วเพิ่นก็
โอ
บ่เจ็บปานใดบ่เจ็บดอกเจ็บนะเจ็บช่วงขาน่ะผู้รถพ่วงรถซาเล้งเนาะ
้ จะว่าหม่องเนินชั้นนำจักบ่
แมงนุ่นสั้นลงไปน่ะมันค่อยน่ะมองน้ำ
โอ้ยบอกแล้วพี่น้อย
มองน้ำต้นน่ะ
อ่าเพราะว่าทางเฮือนบ่เชียงนี่ยังบ่ทันแล้ว
แม่น
แม่นแต่ว่า บ่มันนึงมันมันเป็นทางหลวงเลยพี่น้อย
โดย
มันเป็นทางบ้านนั้นมาเที่ยวเที่ยวแล้วก็แต่บ่บ่เคยพากันมาถมมาหยังจังซี่นะ
แม่น
บ่เชียงก็รออยู่แต่ว่าถ้าเพิ่นอารมณ์การมาว่าเฮ็ดบ่เชียงก็สิพร้อมสมทบนำนะ
โดย
มันเป็นทางเนินแหละมันอันตรายนะ
แม่นทางนั้นอันตราย
นึงมาบวกรถบวกกับรถไทยได้กินอีกเนาะ
แม่นบวกรถไถรถไถน่ะแกมัน เราบัดนักดึงเบรกก็บ่ได้บาดนี้ รถพ่วงกันนักคือกันแกน้ำ น้ำตุกซาวลิตร
พอ มีแต่นักกับนักเนาะ
บืน บืนบ่ขึ้นน่ะถอยลงกันเลยบาดนี้ถอยลงมานั่นบวกกันเลยบาดนี้โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อ้าวใครตัวมันเพิ่งบ่เป็นหยังปานใดเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะมีแต่รถแตกหน่อยนึง
อีเนาะแต่พี่น้อง
อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนบ่เชียง้ก็ใกล้กันเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
แล วเนาะ แม่นใกล้กัน
นี่หันไปทางพุ่นก็แม่นทางเฮือนบ่บุญ
อ่าประมาณ
โดย แม่นนี่เนาะเดี๋ยวเห็นกันได้ห้องใส่กันก็ได้พี่น้องเอ้ย คนละฝากทางเนาะ
น้ำเนาะ
โดย หากกระวนถ้าเรามาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละอีกจักหน่อยเนาะ อ่ามาบนเฮ็ดทั่วตะนางแล้วก่อนเลยสิมา อ่าอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่า กำลังเตรียมเนาะ
ประมาณนี้แหละเนาะมีแต่น้ำไม้เอาไปตักอยู่
โดย <laughs> อ่าโอ้ข้อยก็ยังบ่เคยเข้ามาเฮือนเจ้าจักเทื่อเด้เนาะ
ยังนะเราบ่บุญเพื่อนเจ้ายังมาติดผ้าหรือบ่
แม่นเพิ่นก็ติดฟ้าแล้ว เนาะ
โอ้ยนี่ในนกจีจากทุ่งเมื่อยอยู่
<laughs> เออเจ้าใส่ไม้เนาะเพิ่นคอยเป็นเล็กพี่น้องเอ้ย โดยผู้ลูกสาวกะ <laughs> เป็นท่วงนก ท่วงขี้นกมาขี่ใส่เฮือน
ขี่นกขี่เรือ
ปูกระเบื้องรอดรับขี้นกแล้วเจ้านี่
แม่
เนาะ อ๋อมีแต่นกกระจาบแล้วพี่น้องเอ้ยที่เขามานี่ เบิ่งก่อนขออนุญาตไปเบิ่งทั้งครัวก่อนเด้อบ่เสียงเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังกาเกมพระเขาพระน้ำทางนี้กะอ่าทั้งพระเขาพระวานเนาะ อยู่ทั้งแม่น้องเปลวสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดย อืมมีหลายอย่างอยู่เนาะผลไม้ อ่าเครื่อง นวดของหวานเก้าอย่างบ่
เก้าอย่าง แม่นเก้าผ้าเก้าอย่าง
ผลผลไม้ผลไม้เก้าอย่างเนาะเก้าผ้า อืม
ขายมันครบเก้า
ใช้แต่สิ่นคือบ่มี
ย่างย่างอยู่หุ่น
ยัง
โอ้คิดว่าบ่มีในเมื่อได้จักหน่อยเนาะ
อยู่เฮือนครัว
เจ้าดิ้นเข่าดอกบ่
ผลไม้ก็มีอยู่แล้วมีสิทธิ์แล้ว สุขภาพดี
โดยโดยโดยใช้ไปเบิ่งทั้งเบิ่งซีนเบิ่งไข่กันเด้อใส่เด้อข่อยพี่น้องเอ้ยมาสำรวจก่อนพี่น้องเนาะอ่าเฮือนซานของ
อยู่เฮือนครัวหุ่น
บ่เชียงทั้งเฮือนครัวบาดนี่ อ่าโธ่ทางนี้ก็ของหวานเนาะ
โอ้ยสบายดี
สบายดีเนาะกำลังกาเกียมเนาะ
มากะเตรียม
โดยเฮือนครัวกันพี่น้องเอ้ยนี่ทางนี้ก็กำลังซอยซีน อืมสบายดีเด้
โดยสบายดี
อโดย
สบายดีเด้อกำลังทำกับข้าว
สบายดี กำลังได้กับข้าวเนาะกาเกียมครับอ่าท่านมาสังฆทานเนาะมา
โดย
เดี๋ยว
สันสันเพนเนาะ
จานเพน
สันเพนอยู่เฮือนบ่เชียงพี่น้องเอ้ย อ่า
นี่ก็บอกเขา
โดยโดยโดย
นี่ตัวใหม่ มึงนี่
นี่นี่ตัวนี้
<laughs> อ่าทางญาติพี่น้องเนาะมาซอยกันพี่น้องเอ้ยอ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กำลังสลอทางบ่เชียงกันเนาะโอ้เพิ่นเป็นได้พี่น้องเนาะทางบ่เชียงเพิ่นนี่คือว่าแล้วเพิ่นก็เคยบวชเคยเคยขอโทษพี่น้องเคยบวชเนาะ เคยบวชอ่าอยู่ในวัดในว่า ศึกษาพระธรรมมากอะ ก็สมควรเติบได้พี่น้องนะก็ลืมถามเราว่าเราบวชมาจาก พรรษาเนาะทางบ่เชียงเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ยังถามเพิ่นนำกันเนาะ โดย อากาศก็ยังเงียบเย็นๆบ่อยๆเพราะว่าเฮาอยู่ บ่แม่นอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนบ่เชียงเฮือนบ่บุญนี่ อยู่นอกบ้านเนาะอยู่ นอกบ้านอยู่ทุ่งนาเลยแหละเนาะออกมาทุ่งไร่ทุ่งนา พี่น้องเอ้ย โดย <laughs> ยังนี่ เฮ็ดยุ่นสุบรูปสับลาบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนั้นแหละมาแต่แถวบ้านเจ้าผู้ใดนี่นะ
ใช่ อันนี้บ่อ๋อ
บัด นี่เพิ่นห้องบัดภูด้วยเนาะ
วัดภู
บัดภูจำปาสัก
วัดภูจำปาสักพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่เนาะ
ไปเบิดทีมงานเลย
อืมช่วงบ่เตียงบวชศึกใหม่เนาะ
แม่นี่ได้ยังคิ้วยังบ่ทันโป่งอยู่
<laughs> เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ยืนเรียงกันชลาอยู่บ่บุญเห็นอยู่ส่งกันไปเนาะ
นี่ ลูกไทย แม่น
อืมเอ้ย
นี่ก็สิเป็นธาตุพระธาตุอิงหัง
อืม
อ่าธาตุโพน
โดย
เนาะ ภูอ่า
<laughs> ยังอันนี้
ใช่
แม่น้องนี่นี่บ่นี่
อันนี้ทั้ง แม่น้องนี่นี่เนาะมีลุงเฮิม
อ๋อแม่น้องเปลวก็ต้องไปยังน้อยเนาะ
เอา
ว้ายเราตุ้ยตะกี้เนาะพี่น้องเอ้ย
มีแต่คนสมบูรณ์ตอนน้อยๆชุดมื้อนี้นี่แห้งโหยเบิดเลยนี่
<laughs> แหงโหยบัดเนาะ
นี่อ๋อ
เดียว
นี่เด้ตัวจริงชุดมื้อนี้
ผู้ใดก็ได้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่า
ตามกาลเวลาคือว่าและ
<laughs> แมนแมน
ถ้าได้ติดเอาไว้พี่น้อย
เลย
หมายว่าเขาเป็นที่เอาเป็นที่ระลึกนั่นแหละครั้งแรกในชีวิตไป
เลย
เที่ยวไปกราบไปไหว้เพิ่น
เลย
พอได้มาเบิ่งมาแย่ง
แม่นและเนาะที่ระลึกเขาเคยไปเคยมาเขาก็ต้องถ่ายไว้เป็นที่ระลึกดีแหละพี่น้องเอ้ย อ่า โดยโดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่า มาเฮือนบุญเนี่ยก็ต้องมีซองขาวเนาะ
ท้องขาวได้บ่บุญได้
อืม โดยโดยโดย
มีแต่ว่าคันมีปัจจัยก็มาร่วมบุญน้ำกันและ
มาบาดนี้
จึงจะได้บุญกุศลน้ำกันหลายๆ
ข่อยละว่าปัจจัยข่อยมีแต่มาล้างถ้วยล้างบวงซอยแล้ว
<laughs> แรงอ่าเอาง่ายคือเรียบง่ายปกติเพิ่นสิเฮ็ดต้นเฮ็ดกัน
อืม
แต่ว่าบ่เชิงสิเฮ็ดสังฆทานเฮ็ดแบบเรียบง่ายเฮ็ดใส่ซอง
โดย
เดี๋ยวมีคุเดี๋ยวจังว่าจะเอาชุดสังฆทานมาวางจังหน่อย
โดยแล้วก็ใช้ซองแต่ละองค์ละองค์วะ
เอาซองเลย แม่นเฮ็ดแบบนั้นมันมันง่ายเฮา
อืม โดย
บ่ต้องยุ่งยากแบบ เฮ็ดต้นนะนะเอาง่ายๆซะ
แม่น แม่นมันง่ายสุดพี่น้องเนาะเป็นระบบเรียบร้อย
ง่าย เอาเฮ็ดแบบ แบบเรียบง่ายนะเอาง่ายๆซะ
แม่น
เดี๋ยวอันนี้แอนใส่ซองก่อนเนาะ
โดยโดย ใช่ ใช่เนาะใส่ซอยใส่ก็ได้เนาะ
โดยซอยก็ได้พี่น้อง
อันนี้เฮาบ่มีอ่าปัจจัยเนาะเฮาก็ซอยทางด้าน อ่าเหือแห้งก็ได้อยู่เนาะไม่เชียวเนาะได้บุญคือกันเนาะ
นะ เรื่องนะ มีการ
<laughs> นั่นเลย โอ้มาวันนี้ก็ขออนุญาตน้ำพี่น้ำน้องหลายเด้อเนาะ
เนาะ
อ่ากะสิยังบ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยบอกตรงๆเลยเนาะ
อ๋อข่อยก็คือกันแล้ว
ยังบ่ได้อาบน้ำพี่น้องแต่ว่า
ตื่นแต่หกโมงข่อยก็
ถึกเมียใส่เลยบ่ใส่ซักผ้าอ้อมบ่
แป้ง แม่น ซักผ้าอ้อม ครับอ่ายังเศร้าแน่พี่น้องเนาะก็ แป้งแขวแล้วล้างหน้าแล้ว แต่ยังบ่ได้อาบน้ำซื่อ <laughs> เด้อ
ทั้งเบิดมีมีเก้าสิบทางอัน ผู้ที่เพิ่นเทศ
อืม พอเชียงบวชมาจะจะพรรษาจะเคยบวชมานะ
สามได้สามกับสามเดือนสามปีกับสามเดือน
โดนได้พี่น้องเลยเนาะ
แม่
ซึ่งว่ามันรู้จักในการอ่า อ่าคล่องแคล่วเนาะวิธี อ่าเฮ็ดบุญพี่น้องเนาะที่ว่าทั้ง
แม่
ครูบาอาจารย์เพิ่นมา อ่าเพิ่นเรียนเพิ่นทราบเพิ่นรู้วิธีรับพี่น้องเนาะตัวเพิ่นเคยประสบการณ์มาก่อนแล้วเบิดแล้วบ่
แต่ว่าเงินเบิดได้บ่บุญบ่พอซ้ำบาท
เอ้า
มันไปช่องบาทขาดอยู่ซอง
อุ้ย ขาดอยู่สองผู้
เนาะ โอ้ย
อ้าวสาพี่น้องเลยเนาะเฮ็ดได้สบายเด้ ไป เอาสาพี่น้องก็
นะ
มีอยู่มีอยู่บ่เชียง
ฮะ
มีอยู่
ไม่คักแล้วสาวพี่น้อง
<laughs> มีอยู่เนาะมื้อนี้กาพี่น้องเอ้ยทั้งมาบุญกา อ่า มาเฮือนบ่เชียงก็มีทั้งธุระเนาะแล้วก็
โอ้ย
อ่าทาง แม่ใจดีพี่น้องเอ้ย อยู่ทางต่างประเทศเนาะทาง ยู เอส เอ อเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โทรหาบ่าวบุญโอ้บ่าวบุญเอ้ยว่าทันอยู่บ่เด้ว่าเห็นได้ยินข่าวบ่าวเชียงบ่เสียบุญเฮือนเนาะก็เลยว่า โทรหาบ่าวบุญว่าทันอยู่แม่ทันอยู่ว่าโอ้พอดีแล้วแม่ว่าจะ ร่วมทำบุญอ่าในเฮือนบ่าวเชียงแม่ว่าซั่น้เนาะ
โอ โดย
โอ้โดยมันก็ อ่าได้ฝากเงินมาพี่น้องเนาะให้บ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้ เห็นว่าบ้านใกล้เฮือนเคียงกันพี่น้องเอ้ยก็เลย อ่า หาบุญนี้เป็นสะพานบุญให้มอบอ่า เงินเนาะร่วมทำบุญนำกับบ่าวเชียง บ่าวเชียงเลยเนาะ ใช้ซองเลยเนาะ
โดย
ใช้ซอง
คำมาที่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเชียงจัดแจงใหม่ก็ได้เนาะ
เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยกะอ่าไว้พวกซื้อ
เออ
หยังได้ต่างๆเนาะทำบุญทำบุญทำทาน
แม่นต้นก็ยังยังหลายอยู่เพราะว่า ยังสิใช้ซ่อมเพิ่มนั่นแหละพี่น้อง
เลย
ก็เป็นปัจจัยทางผู้ใหญ่และก็ทางหมู่เชียงร่วมสมทบน้ำกัน
โอ้โดยโดย
เนาะครอบครัวแหละพี่น้องเอาง่ายๆซะคือ อ่าสิ่งที่มันขาดในขาดของแก้วนี่เราจะเอาจำนวนที่นี่ใส่ให้มันแล้วนะในงานนี่แหละ
โดย อ่ามีแต่เอาใส่คันก็ได้เนาะใส่ก็ได้
โดยใส่นี่ก็ได้เนาะ
โดยฮะก็เป็นเงินทางแม่ใจดีเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะก็จะให้ทางบ่เชียงร่วมทำบุญทำทานอยู่ในเฮือนในชาติของเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็เป็นแม่อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเนาะก็บ่เชียงก็สิฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โอ้
อ่า
โดยที่ทางล่าสุดนี่
โดย
อ่าแม่คนเดียวกับที่ซอยทางพอพระก่อสร้างอาหารแห้งเนาะ
ประพัด แม่นแม่นแม่นคนเดียวกันจ้ะ
อืมโดยโดย
เลยเพิ่นอยากซอยบ่เชียงนำแน่
อ้าวสาธุน้อยเนาะสาธุน้อยเนาะกะ อ่าขอบบุญขอบคุณขอมุกขอบใจหลายๆเลยเด้ออ่าแม่เด้อน้องอยู่ทางต่างประเทศ อ่าแม่เพิ่นได้ออกชื่อบ่เนาะ
บ่บ่ส่งน้ำ
บ่ได้ออกชื่อประสงค์ออกนามเนาะ
โดย
ก็ได้รับได้ถึงแล้วเนาะเป็นปัจจัยอ่า สามพัน บาททางมาบุญมามอบให้แล้วเนาะก็
โดย
ถือว่าเป็นมื้องามคำดีทั้งครอบครัวแล้วก็ <coughs> อ่าทำบุญบ้านนี่แหละพี่น้องเชียงกัน ก็จะเอาปัจจัยนี่แหละไว้ใช้จ่ายอ่าอยู่ในระหว่าง
โดย
อ่าทำบุญนี้เนาะอะไรที่มันขาดตกพร่องก็จะได้เอาเงินจำนวนนี้แหละใส่อ่าร่วมทำบุญในครั้งนี้เด้อเนาะจังใดก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อแม่และภายในครอบครัวเนาะจังใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะบ่ว่าแม่สิเฮ็ดธุรกิจการงานก็
โดย แม่น
อ่าขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มาน ให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะบ่ว่าสิเดินทางอ่าไปไสมาไสขึ้นใต้ลงเหนือก็ขอให้อ่าถึงฝั่งตลอดและปลอดภัยเด้อเนาะพร้อมด้วยทางสะพานบุญเฮานำเนาะทางบ่บุญพี่น้องเอ้ยไปนำกันเนาะมีแต่
โดย
อายุมั่นขวัญยืนเดินทางก็ให้ตลอดและปลอดภัยธุรกิจการงานก็ขอให้รุ่งให้เรืองเด้อให้ราบให้รื่นจับหยังก็ให้ เป็นเงินเป็นคำเด้อเนาะ
โดยสาธุเนาะอ่ะ อ่าตอนนี้ก็
อ่ะ
ฝากฝากตั้งให้
อยากมาช่วย
สาธุเนาะ
โดย เนาะเนาะ
ขอบใจทั้งแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะทั้งบ่บุญเองกันเนาะที่ให้ทั้งบ่บุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะก็บ่มีแต่ทั้งบ่เชียงเนาะเป็นสะพานบุญให้ก็เป็นทั้งหลายครอบครัวอยู่เนาะก็มีทั้ง
โดย
อันนี้ไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะบ่บุญสิอ่ามอบให้ภายในเนาะแล้วก็ให้บ่บุญนี่เป็นสะพานบุญให้
โดย
อ่าประมาณ สองสาม ครอบครัวพุ่นแหละเนาะ
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งนำกันบ่เชียงเนาะ
โดยโดย ติดตามนำกันเนาะ
โดยแต่มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะแม่เด้อเนาะขอให้แม่จงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดแม่ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแต่ที่สำคัญขอให้แม่นะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะเพราะว่าทั้งคุณก็เริ่มหนาวแล้วอากาศก็เนาะเริ่ม
โดย โดยสุขภาพก็ อ่าสโนได้เนาะ
สโนเริ่มลงแล้วพี่น้องเอ้ย
สโนตกหลาย
ยังไงก็ให้แม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลยแม่เด้อเนาะขอบคุณคุณแม่หลายเด้ออยู่ดีมีแรงสาธุพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะพร้อม อ่าพร้อมด้วย เอฟ ซี เนาะบ่ว่าสิอันเพิ่นติดตามเฮาตลอดมานั่นแหละเนาะ
โดย แม่น
โดยโดย
ขอบคุณคุณ เอฟ ซี เพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์ที่เข้ามาเนาะติเตือนอ่าทีมงานหรือว่าบุญสวรรค์เข้ามาได้เนาะโดยจะนำขอบคุณคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดย
มาก็สิได้ลาจบคลิปเพียงพร้อมกับเบาเสียงเลยพี่น้องเลยเนาะหากพบกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเลยขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ
โดยเนาะอ่ะไปพี่น้อง โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้องเลย